สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาฟังละคร
เสียงล่ะ
เอ็นดูน้องโบกินข้าวครับผม
แม่นะบอกเสียงด้วยแบบ
ไม่ได้หนังสือ
สมมติว่าตลก
แก้วดีค่ะ
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
ก็เอาขึ้นไปแก้
กี่คอเป็นอะไร
คะอยู่ไหนอ่ะ
ฮัลโหลเพื่อน
อันนี้มาฟังกันมานี่อันนี้ได้ออกฉากด้วยครับ
มา มึงอยู่ไสนี่
มันแดงหนูคันสร้อยเหรอ
เอออันเอิญเบลมานำแนวอยู่ในห้อง
ซอยกัดแล้วนะ
ตกใจ
เออ
โตลูกมาพ่ออันนี้สิงโตครับ ลูกไส้เพิ่น
ลูกกระว่าจะเป็นห้อยอย่างนี้
ลูกไส้พงศกรอันนี้ก็ออกฉากกันนี่พี่น้อง
ง่ายมากินน้ำ
ไปขอพี่โยกิกินไป
ฮัลโหล
เออนั่งเฝ้าเลย
แก้วดิเอาแล้วมันจะรู้เรื่องเหรอ
มากินน้ำมันจะมาหยาดหมูกินมันจะมาหยาดหลาย
ลาก็ให้น้องกินได้ลูก
มากินน้ำมากินน้ำ
ดูครับพี่น้องอีลากินปิ้งตับ
บ่อน้ำหมาเลย
มันเหมือนหมาผู้หญิงอะ
ไม่กินน้ำ
ไปนั่งเฝ้ามานี่บังกล้องลูก
คนผู้กำกับมาเป็นคนค้าผู้กำกับมาเป็นตลก
เอาบุรีไอาย แล้วคนขายอะไร
คนแค้นมาแต่ไม่มี
กวนวันแดนมึงนี่ขึ้นเรือลายอยู่
คุณนักกวนหนวดว่าเขา
เป็นเครือเป็นเครืออยู่
จะว่าเขาที่เสนียมนักกวนหนวดมือหนึ่งตัดไปกูขาดจุดหลด
ว่าอะไรไม่สิ
แม่นั่นแหละชนะ
โอ้ยก็จะมันมาให้มันโขบนอนหลาย
รอมาซ้อมครับ
ไอ้
รอซ้อมครับนางชดา
นึกว่ามีจุกกับเบนแดงเนาะ
ช่วงตลก มาฟังครับพี่น้อง ฟังบทแล้วก็ขึ้นแสดงสดเลย
คือบทนี้มันคือไงบทนี้ก็คือ
ถ่ายยูทูบถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
จะใส่ชุดเสื้อธรรมดา
แม่นค่ะเป็นผู้ใส่สีน้ำตาลนิดหน่อยใส่สีแดง
หรือว่าเรียนมหาลัยแล้ว
เลือกแก้วบอกใครก็บักเสก
นี่ไอ้พระเอก
พระเอกไป
พระเอกใหม่พี่ไม่เบอร์
หนูเคยเรียน
อีหยัง
พี่ไม่เบอร์
อะไร
พี่ชาย
ปฐมมัธยมจะเป็นสีแดง
สิงโตไม่เอาลูกมันบังกล้องลูก โตโตมันบังกล้องลูก
อันนี้สิงไม่เล็ก
จริงยัง
สิงโต
ชมรมนาฏศิลป์
มาให้กินน้ำ
อันนั้นชีเซตใจ
นี่ยัง
สุดใจ
เดี๋ยวมาญาติเขากินนะ
ชีเซตสุด
อันนั้นของสิงห์คำพี่
อีหยัง
เสียเรียกทางไฟมาแล้วก็ออก
เรียกนานนอนเป็นนาย
งงงเรียกทางไฟมา
งง เอ็นดูครับ
อันนี้ไม่เย็นนี่
อิหยัง
อันนี้ไม่เย็น
อะไร
แม่พัก
บ่ได้ว่าไม่แอร์ก็เย็น
สุดใจอยากกิน
บ่ได้วะบ่ได้ปานใดวะ
อันนี้บักเป็นไปได้นี่
อิหยังวะ
บัญญัติให้กินเลยบัญญัติมัน
บักเป็นไปได้
แบน
เสก
บางเทื่อไอ้ก็รำคาญมันคักเลย
สายตา